Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ พบกับเกมที่เหล่าซุปตาร์ต้องทุ่มแรงกายช่วยกันใบ้แบบสุดๆ
เป็นพยัญชนะต่อเต่า
ตะกรวดตะกรวด
ตะกรวดอีกอย่างชื่ออะไร
ตะตะกรวด
ตะลวด
ตะนาว
ตัวอะไรตัวอะไรตัว
ตัว นอนหงายเลยเออนอนหงายเป็นหมอ
เออเออ เขาทำอะไรอยู่ครับเขาทำอะไร
เขาเป็นหมอ
เป็นหมอตรวจภายใน
ตรวจภายใน
และมาดูการเล่นเกมร้องเพลงของแก๊งตลกที่บอกได้เลยว่าสามัคคีไม่มีจริง
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่
น่ากลัวจะดูไม่ใช่
เขาให้ทาย ฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงมามามา มาเร็ว
กราบหลวงพ่อเงินกราบหลวงพ่อเงินแห่งวัด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ร้องเล่น
ใช่
ลงแค่ใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
แต่ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ไปสมสาร
สมสารมา
เฮ้ยขอบ้างขอบ้างให้เขาขอบ้างขอบ้างเขากอดกันร้องได้เออมึงสามรอบแล้วมึงอะ
อาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus